ดาวอาทิตย์สถิตภพศุภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. เป็นคนมีหลักฐานดีมีจิตใจผ่องใสมีความรู้ดีสนใจในธรรม 2. ผู้คนทั้งหลายให้ความยกย่องนับถือ 3. เป็นคนที่มีโชคดี 4. จะได้บุตรที่เป็นอภิชาติบุตร ดาวจันทร์สถิตภพศุภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. เป็นคนที่มีหลักฐานบ้านช่องมีลาภผลเป็นอันดี 2. มีพรสวรรค์เป็นพิเศษช่วยให้แคล้วคลาดภัยอันตรายต่างๆ 3. ตั้งตนอยู่ในคุณงามความดีมีความสุข ดาวอังคารสถิตภพศุภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. มีพี่น้องที่มีเกียรติยศชื่อเสียงแต่เจ้าชะตามักไม่ค่อยชอบยุ่งกับพี่น้อง 2. การจะมีโชคในแต่ละคราวมักจะพบกับอุปสรรคขวางหน้าเสียก่อน 3. จะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน ดาวพุธสถิตภพศุภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. จะได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้องเป็นอันดี 2. คนที่เป็นศัตรูจะกลับกลายมาเป็นมิตร 3. เป็นคนสุขุมรอบคอบไม่ชอบการคุยโอ้อวด 4. ต้องทำงานหนักจึงจะได้ผลดี ดาวพฤหัสสถิตภพศุภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. เป็นผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบันดาลผลดีให้ 2. ตั้งมั่นอยู่ด้วยความยุติธรรมมีการศึกษาดีได้บุตรที่ดีสมใจ ดาวศุกร์สถิตภพศุภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. เป็นคนที่มีโชคดี 2. จะได้คู่ครองที่ดีและมีหลักฐาน 3. รู้จักประมาณในการคบหากับเพศตรงข้าม 4. ดำเนินกิจการด้วยความก้าวหน้า 5. มีคุณธรรมที่ดีประจำใจ ดาวเสาร์สถิตภพศุภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. เป็นคนมีความสามารถในการฝ่าฟันอุปสรรคและศัตรู 2. ได้รับผลประโยชน์จากการประกอบกิจการงาน 3. มักจะมีโชคในการได้รับทรัพย์มรดก ดาวราหูสถิตภพศุภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. เป็นคนที่หาความสุขใจได้ยากอภัพโชค 2. ชอบประกอบอาชีพในทางที่ผิดกฎหมาย 3. ไม่สนใจในเรื่องศีลธรรม หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ